ที่ สิบเก้า มิถุนายนครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวตาคมพิงกี้สาวิกา ตอนนี้อายุครบ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
อืมเมื่อวานนี้นะคะทางพิงกี้แล้วก็แฟนคลับชาวไทยชาวจีนเนี่ยเขาก็ไปร่วมทำบุญวันเกิดด้วยกันค่ะ
นางเอกตาคมพิงกี้สาวิกาเป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะ เมื่อแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวจีนตบเท้ากันมาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิด อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีล่วงหน้า ก่อนที่จะถึงวันเกิดจริงในวันนี้ ที่สถานสงเคราะห์เด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนบ้านรามอินทราค่ะ ซึ่งของขวัญที่เจ้าตัวอยากได้ที่สุดในปีนี้ ก็คือขอแค่ให้มีเวลากับตัวเองมากขึ้นก็พอแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเออไม่เหนื่อยนะแต่ว่ารู้สึกว่าขอเวลาให้ตัวเองได้แบบไปดื่มด่ำกับบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำงานทุกวันเช้ากลางวันเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คืองานนี่คือมันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต <laughs> คือลดมาสักเจ็ดสิบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยปีนี้นะคะสาวพิงกี้ยังตั้งใจจะรับงานจอเงินในบ้านเรามากขึ้น เพราะยังสนุกกับงานภาพยนตร์ค่ะ โดยไม่สนข่าวเมาที่ว่ากลับมา make money ที่เมืองไทยเพราะโกอินเตอร์แดนภรตะแล้วแป๊กค่ะ
งานต่างประเทศเหรอคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าเอ่อเป็นเป็นงานหลักของเราอะค่ะคือไม่ได้เป็นงานที่แบบว่าเราจะมุ่งไปตรงนั้นโดยตรงเพราะว่างานหลักคือบ้านเราแล้วก็งานงานหลักปัจจุบันของกี้เนี่ยก็คือแบบเอ้ยเรามาชิมลางหนังทางด้านแบบสายหนังแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประสบการณ์ใหม่สำหรับเราทั้งทั้งที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นงานหนังมันสนุกดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานท้าทายกับกับการที่เราเป็นนักแสดงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองดูสนุกดีอะไรเงี้ยค่ะ
ปีนี้จะได้เห็นพิงกี้ทำงานที่ต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่า
ปีนี้เหรอคะก็คงพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอก <laughs> เราต้องการแบบชิลบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจสาวพิงกี้แอบกระซิบว่าแม้ตอนนี้จะมีคนมาคุยด้วย แต่ก็ยังไม่มีใครเข้าตาขอดูกันไปนานๆก่อนดีกว่าค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับเรามีข่าวดีมาบอกครับกับการคืนความสุขให้กับคนไทยครับ